สะท้อนสื่อ Media Focus
กลับเข้าสู่ช่วงที่2ของเสียงสะท้อนสื่อ Media Focus ช่วงที่2วันนี้ นัดหมายกับท่านอาจารย์ทวีศักดิ์ อุ่นจิตติกุลนักวิชาการอิสระไว้ ว่าเราจะคุยกันเรื่องของวัฒนธรรมเกี่ยวกับตรุษจีนและเทศกาลตรุษจีนที่จังหวัดอุดร นะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงเทศกาลตรุษจีน ส่วนประเพณีวัฒนธรรมในแต่ละที่ ในแต่ละชุมชน นั้นแตกต่างกันไปแต่ก็มีรูปแบบและแนวทางที่คล้ายคลึงกัน ถ้าพูดถึงที่นครสวรรค์ปากน้ำโพเนี่ยเขาก็จะมีเชิดสิงโต แต่ยิ่งปีนี้ปีมังกรทองด้วยนะครับผมคิดว่าในแต่ละที่เนี่ยก็คงจะจัดงาน ประเพณี เกี่ยวกับเทศกาลตรุษจีนยิ่งใหญ่ และโดยเฉพาะที่จังหวัดอุดรนะครับหลายคนอาจจะยังไม่เคยได้ยิน ว่าเอ๊ะที่จังหวัดอุดรเนี่ย เขามี ส่วนของเทศกาลตรุษจีนกันอย่างไร วันนี้ ท่านอาจารย์ทวีศักดิ์ อุ่นจิตติกุล ก็จะมาคุยให้เราฟัง ครับว่า ในส่วนของประเพณีวัฒนธรรมเกี่ยวกับตรุษจีน แล้วก็เทศกาลตรุษจีนที่จังหวัดอุดรนั้นเป็นอย่างไร นะฮะ เดี๋ยวรอท่านอาจารย์ทวีศักดิ์ อุ่นจิตติกุล สักครู่หนึ่งนะครับแล้วเราก็จะเข้ามาพูดคุยกัน หลายคนอาจจะพูดถึงตรุษจีนเกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของอะไรแต่วันนี้เราจะคุยในแง่มุมทางวัฒนธรรมเอาละครับคุยกับอาจารย์ไปคุยกับท่านอาจารย์ทวีศักดิ์ อุ่นจิตติกุลครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณสุปันและท่านผู้ฟังครับ
ครับอาจารย์ครับวัฒนธรรมเกี่ยวกับตรุษจีนและก็เทศกาลตรุษจีนที่จังหวัดอุดรนะอาจารย์เป็นยังไงครับอาจารย์ครับ
ก็คงเป็นที่ รู้จักกันดีนะครับว่าในอดีตนั้นอุดรธานีนี้เป็นมณฑลอุดรนะฮะ
ครับ
ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่5นะฮะ มีฐานะเป็นมณฑลอุดร
ครับ
แล้วก็มีกรมพระเจ้าวรวงศ์เธอกรมหลวงประจักษ์ศิลปาคม ก็มา ทรงปฏิบัติหน้าที่ต่างพระเนตรพระกัน ใน
ครับ
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคอีสานตอนบนนะครับ
อืมครับฮะ
การปราบฮ่อที่หนองคาย นั่นก็กรมหลวงประจักษ์ ศิลปาคมนะฮะ ถ้าไปจังหวัดอุดรธานี
ฮะ
ถ้าเป็นเส้นทางจากมิตรภาพเข้าตัวจังหวัด ก็ใกล้ ใกล้ๆกับบริเวณหน้า มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีวิทยาลัยครูในอดีตนะฮะ
ครับ
ก็จะมี
ฮะ
วงเวียน มี รูปปั้น ทรงประทับยืนนะครับ
ครับ
พระเจ้าวรวงศ์เธอกรมหลวงประจักษ์ศิลปาคม นะครับ
ครับ
ก็เป็นผู้ ปกครองมณฑลอุดรตั้งแต่ครั้งนั้นนะครับ ทีนี้ว่า
ครับ
อุดรธานีถ้าจะย้อนหลังไปไกลกว่านั้นอีกเราก็คงจำได้นะครับว่า มรดกโลกทางประวัติศาสตร์บ้านเชียง
ฮะ
อยู่ที่อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานีห่างจากตัวจังหวัดประมาณ30กิโลเมตรนะครับ
ครับ
นั่นก็แสดงถึงอารยธรรม ของ มนุษย์ ที่เก่าแก่แห่งหนึ่งในโลกนะครับ ก็จะมี เรื่องของ ภาชนะดินเผาเครื่องใช้โครงกระดูกมนุษย์โบราณต่างๆก็เป็น
อืม ครับ
มรดกโลก แห่งที่ 3นะครับ รองจาก ที่ สุโขทัย แล้วก็พระนครศรีอยุธยาแห่งที่3 ก็ทางมรดกทางประวัติศาสตร์บ้านเชียงที่จังหวัดอุดรธานี
ฮะ ครับ
แล้วก็ในปีนี้นะครับ
อืม
ก็เราชาวไทยก็คงจะช่วยกัน ให้เป็นความจริงขึ้นมาก็ตรงที่ว่าประเทศไทยเราได้เสนอ อุทยานภูพระบาท เป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรม ของจังหวัดอุดรธานีนะฮะ
อืม ครับที่ภูพระบาทนะครับอาจารย์
ใช่ครับ
อ๋อครับ
อยู่ที่ อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี
โอ้ฮะ ครับ
ถ้า องค์การ ศึกษา วิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติยูเนสโก อนุมัตินะครับก็เท่ากับว่าจังหวัดอุดรธานีก็จะมีแหล่งมรดกโลกสองแห่งในจังหวัดเดียวกัน
ครับ ครับ อืม
นะครับ
ครับ
คราวนี้เรากำลังพูดถึงขณะนี้เข้าสู่เทศกาลตรุษจีนนะครับ ซึ่งเราคงทราบดีว่า
ครับ
ก็จาก การวิถีชีวิต เราคงได้ยินคำว่า วันจ่ายวันไหว้วันเที่ยวนะฮะ
ครับ ฮะ
วันจ่ายก็คือการจับจ่ายใช้สอยเพื่อที่ จะซื้อ วัตถุดิบหรือว่าอาหารสำเร็จรูป ผลไม้ต่างๆ ไว้
ครับ
เตรียมเซ่นไหว้บรรพบุรุษ
อืม
นะครับ
ครับ
พรุ่งนี้ วันพรุ่งนี้วันศุกร์ ก็จะเป็นวันจ่ายนะครับ
ฮะ
การจับจ่ายใช้สอยตอนนี้เยาวราชกรุงเทพเราก็รถติดขัดมากมายนะฮะ ถนนทุกสายมุ่งสู่เยาวราชหมดเลยนะครับเพราะว่าเป็นแหล่ง
ครับ อืม
ที่มีทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อประกอบพิธีเซ่นไหว้ไหว้เจ้าด้วยไหว้บรรพบุรุษด้วยไหว้เจ้าที่เจ้าทางอะไรต่างๆ
ครับ ฮะ
ถัดไป วันที่10พรุ่งนี้วันศุกร์พรุ่งนี้วันศุกร์ไหว้
ครับ วันที่9
วันที่9นะฮะเอ๊ะวันนี้วันจ่ายแล้วนะวันที่ 8 วันที่9 นั้นเป็นวันศุกร์ดิบ
อ่า ครับ วันนี้วันจ่ายวันที่ 8 ครับ
ส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ก็คือวันไหว้ครับพรุ่งนี้ขอโทษนะวันศุกร์ แล้วก็วันอาทิตย์วันที่10นั่นแหละครับเป็นวันขึ้นปีใหม่เป็นวันตรุษจีนนะฮะ
ครับ อืม ครับ
3 วันนี้ก็จะติดต่อกัน แล้ว
ฮะ
โดยปกติแล้วเนี่ยชาวจีน เขาก็จะมีลักษณะอย่างนี้นะครับถ้าวันเที่ยวคือเที่ยวนี้เที่ยวจริงเลยนะฮะ
ฮะครับ
ก็จะหยุด3 วัน 5 วันบางคนก็หยุดเป็นสัปดาห์ บางแห่งก็กิจการมั่นคงก็หยุดกันเป็นเดือนเลยก็มีนะฮะ
ครับ
นั้นจีนแผ่นดินใหญ่นี่ก็เขาก็
อืม
2-3 สัปดาห์เป็นอย่างน้อยนะครับเพราะว่าก็ต้องเดินทางด้วยกับภูมิลำเนา
ครับ
ญาติพี่น้อง พร้อมหน้านะครับได้ไหว้บรรพบุรุษไหว้
ฮะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆสังสรรค์กันแล้วก็เดินทางกลับก็เป็นฤดูกาล
ครับ
พบปะ สร้างความเข้มแข็งให้กับ เครือญาติครอบครัวต่างๆ
อืม
แล้วก็ได้ท่องเที่ยวด้วยนะครับ
ครับ
ที่กรุงเทพเราที่ มีกิจกรรมที่ ทุกคนอยากจะไปกันก็คือที่เยาวราชนะฮะ
ฮะ
ทีนี้ในประเทศไทยในจังหวัดอื่นๆที่เมื่อครู่คุณสุปันก็ได้กล่าวถึงนะครับว่าปากน้ำโพนครสวรรค์นั้น เขาก็มีเรื่องของพิธี
ครับ
แห่เฉลิมฉลองเทศกาลตรุษจีน
ฮะ
แห่ พระแม่กวนอิมแล้วก็มีขบวนแห่มังกรสิงโตอะไรต่างๆ
ครับ ฮะ
เขาก็มีชื่อเสียงมานานแล้วนะครับก็มีการประชาสัมพันธ์แล้วก็ทำกันยิ่งใหญ่ทั้งเมืองเลยนะฮะ
ครับ ฮะครับ
อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาส่วนจังหวัดอุดรธานีนั้นถ้าคนไม่ทราบ ก็จะไม่รู้ว่าที่จังหวัดอุดรธานีพื้นที่เศรษฐกิจในเขตเทศบาลนครอุดรธานีเนี่ย ต้องเรียกได้ว่า 90%เป็นคนไทยเชื้อสายจีนนะฮะ
ครับ โอ้ครับฮะ
ฉะนั้นเองความเข้มแข็ง ทางวัฒนธรรมขนบประเพณี อะไรต่างๆนั้น ก็สืบสายสืบทอดกันมาอย่างต่อเนื่องนะฮะ ตั้งแต่รุ่นที่1รุ่นที่2รุ่นที่3ตอนนี้ก็รุ่นที่4กันแล้วนะครับเพราะว่ามี
ครับ ฮะ
ชาวจีนที่ไปตั้งรกรากถิ่นฐานที่จังหวัดอุดรนี้ เป็นเวลากว่า100
ครับ
ปีแล้วนะครับ
อืม
ฉะนั้นจังหวัด อุดรธานีที่ว่าเป็นเมืองที่มี อัตราการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจแล้วก็มี เศรษฐกิจที่ดีโดยเฉพาะตอนนี้ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนก็เป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจสำคัญ แล้วยิ่งมีการพัฒนาสู่ศูนย์กลาง
ครับ
ประเทศลุ่มแม่น้ำโขงเนี่ยนะครับ มันก็จะไปเชื่อมโยงกับทางลาว
ฮะ
ทางเวียดนามแล้วก็ต่อเนื่องไปยังจีนด้วยนะฮะ
ครับ
ถ้าที่เราได้ยินที่ผ่านๆมาเราก็คงจะได้ยินคำว่า นิคมอุตสาหกรรมเกี่ยวข้องกับการเกษตรอิเล็กทรอนิกส์ไอทีต่างๆ สีเขียวเนี่ย
ฮะ
ก็มีอยู่ที่อุดรธานีตอนนี้ก็เปิดบางส่วนแล้วนะครับ
ครับ
เป็นนิคมขนาดใหญ่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องอุตสาหกรรมการเกษตร
อืม
เรื่อง
ฮะ
อิเล็กทรอนิกส์ เรื่องของไอทีต่างๆ แล้วก็ที่สำคัญก็คือ
ครับ
ดำเนินในลักษณะ ปลอดภัยก็เรียกว่า BCG นะฮะ
ครับ
ซึ่งมันเริ่มตั้งแต่การวางแผนออกแบบประเภทธุรกิจอะไรต่างๆนะฮะ
อืม ครับ
แล้วก็จะมีทางรถไฟเชื่อมโยงไปยัง หนองคายคือในทางรถไฟนี้สามารถมาถึงนิคมอุตสาหกรรมเลยเวลาผลิตสินค้าเสร็จ
ฮะ
ก็แล่นออกไปจากนิคมอุตสาหกรรมเข้าสู่เส้นทางอุดรหนองคาย
อืม
ไปบ่อเต็น
ครับ
ลาวพร้อมที่จะเชื่อมโยงไปยังประเทศจีนได้เลย
ฮะฮะ ครับผมฮะ
นะฮะ แล้วนอกจากนี้ปี 2569 ก็คืออีก2 ปีข้างหน้า
ครับ
อุดรธานีก็จะเป็นเจ้าภาพจัดงานพืชสวนโลกนะครับ
อืม
ใช้งบประมาณรัฐบาลตั้งงบประมาณไว้เกือบ 3,000 ล้านบาท
ครับ
นะครับแล้วก็เป็นแหล่งที่พื้นที่ เรียกว่าพื้นที่ ดินแบบ ชุ่มน้ำ นะฮะซึ่งมันจะแตกต่างจากพื้นที่อื่นๆนะครับ
ฮะ ครับ ฮะ
ฉะนั้นเองในอีก2 ปีข้างหน้า ก็ตามโครงการก็จะเห็นว่าจะมีตัวเลข จากการท่องเที่ยวนี้จากต่างประเทศต่างๆทั่วโลกนี้หลายหมื่นล้านบาทนะครับ
ครับ
มีการจ้างงานแล้วก็คนไทยไปเที่ยวกันแล้วก็จะได้
ฮะ อืม
เปิดโลกทัศน์ไปเป็นการพัฒนาเศรษฐกิจ
ครับ
จุดต่อเนื่องนะฮะ
ฮะ
กลับมาที่ตรุษจีนที่อุดรนะฮะ
ครับอาจารย์
ก็ที่นั่นเขาจะมี ศาลเจ้า เมื่อก่อนเรียกว่าเป็นภาษาจีนก็ปงเถากงม่า
อ่า
เราคงได้ยินคำว่าอากงอาม่ากันนะครับ
อ่าครับผมอาจารย์
ตอนหลังเขาก็เปลี่ยนชื่อเป็นศาลเจ้าปู่ย่านะฮะ เพื่อให้คนไทยก็จะได้เรียกได้
ครับ
คล่องปากกันด้วยนะฮะ
อืม
ก็ที่นั่นอยู่ริมบึงน้ำหนองบัว ซึ่งก็เป็นบึงน้ำใหญ่ หลายหลายร้อยไร่ทีเดียว แล้วที่นั่นก็จะ
ครับ
มีองค์ ปู่ย่าสถิตอยู่ที่นั่นคนก็จะไปเคารพกราบไหว้กันนะครับสักการะกัน
อ่า
ก็เวลาไหว้ก็จะมีเราก็ทราบชาวจีนก็นับถือฟ้าดินด้วยนะครับก็มีเทพยดาฟ้าดินคือไม่ว่าจะเป็นเทศกาลหรือวันปกติก็คนก็จะไปกราบไหว้กันเพื่อเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวทางจิตใจ
อืม
ให้กำลังใจ
ครับ
ในการ ดำเนินชีวิตในการประกอบธุรกิจอะไรต่างๆแล้วเรื่องของ ขบวน มังกร การแสดงมังกรสิงโต แล้วก็เองกอ ขบวนล่อโก้อะไรต่างๆอุดรเขาก็ สืบเนื่องกันมาก็เรียกว่าไม่ต่ำกว่า 50 ปีเหมือนกันนะครับแต่ก็อาจจะเป็นเพราะว่า
ฮะ ครับฮะ
ไม่ค่อยได้ประชาสัมพันธ์หรือว่าไม่ค่อยได้เป็นที่รับรู้กันก็อย่างที่คุณสุปันกล่าวถึงว่า
อ่าเนี่ยแหละ
เอ๊ะที่อุดรก็มีมังกรด้วยนะฮะ
อ่า
ใช่ไหมฮะไม่ได้ยินใช่ไหมฮะ
ครับ
แต่ที่นั่นเป็นมังกรทองไหนฮะ
ไม่เคยอาจารย์ ฮะ ไม่ทราบเลยอาจารย์พอได้หัวข้อได้ประเด็นมาผมก็ยังงงๆว่าเอ๊ะวันนี้อาจารย์จะพาไปยังไงจุดจีนที่อุดรเนี่ยอาจารย์
อาจารย์สุปันให้ทางคุณต่อหรือคุณสมโพธขึ้นภาพประกอบได้นะฮะ
มัน
มีภาพสไลด์อยู่
ครับผม
นะฮะ
ครับผม
มีการแสดง มังกรเนี่ยมังกรเวลาแสดงเขาก็
อ่า
แบบ ก็เป็นลักษณะการเคลื่อนไหว
ครับ
คนที่ร่วมแสดงเนี่ยหลายร้อยคนนะครับเพราะมันยาวมาก
อืมครับ
หลายสิบเมตรอะ ไม่ต่ำกว่า 40-50 เมตรแล้วกว่าจะพันตัวขึ้นไปยอดเสาอะไรต่างๆจะไปคาบแก้วอะไรต่างๆแล้วยังมีการต่อสู้กับอะไรนะฮะนาจา
อ่า ฮะ
เด็ก
ฮะ
ที่เรียกว่าในตำนานนะฮะ
ครับผมฮะ
ก็เป็นเรื่องตามตำนาน นะครับแล้วก็เขาก็มีการแสดงแบบแสงสีเสียงด้วยนะฮะ
ฮะ
ก็ แพรวพรายด้วยแสงระยิบระยับกับเกล็ดของมังกรทอง กับผ้าดิ้นผ้าไหมอะไรต่างๆเนี่ย
ฮะ
เป็นแล้วก็กลางคืนก็จะเป็นลักษณะแบบมังกรท่องคลื่นนะฮะ ซึ่งก็เป็นจินตนาการตามที่เห็นภาพได้นะเขามีทั้งกลางวันกลางคืนนะฮะ
ครับ ฮะ
แล้วก็มีเรื่องของสิงโตคณะสิงโต ก็ จากเมืองจีนนะฮะ
ครับ
แล้วก็ คนแสดงก็เป็นลูกหลานชาวอุดรนะฮะ เด็กเล็กเนี่ยนะฮะ
ฮะอาจารย์
เด็กนักเรียนชั้นประถมบ้างมัธยมบ้าง
ครับ
เมื่อก่อนเท่าที่ทราบก็จะเป็นลูกของชาวจีนเพราะว่าส่วนใหญ่เป็นร้านค้าเป็นธุรกิจเจ้าของธุรกิจเนี่ยเขาก็จะให้บุตรหลานมาแสดงออกถึงความเคารพสักการะตามประเพณีนะฮะ ตอนหลังก็
ครับ
คนไทยที่ไม่ใช่เชื้อสายจีนก็มาร่วมด้วยนะ <laughs> เด็กๆเขาก็จะได้ฝึกฝนได้เรียนรู้
ครับ
ที่นั่นเป็นพหุวัฒนธรรมนะฮะเพราะว่ายังมี เมื่อก่อนเราก็จะเรียกชาวยวนนะเพราะมีชาวยวนอพยพ
ฮะครับ
มา ตอนหลังเราก็จะเรียกว่าคนไทยเชื้อสายเวียดนามนะฮะ คนไทยเชื้อสายเวียดนามในอีสานก็มีเกือบทุกจังหวัดเหมือนกันนะฮะอุดรก็เป็นจังหวัดหนึ่งที่มี
ครับฮะ ฮะ อืม
คนไทยเชื้อสายเวียดนาม ตอนนั้นถ้าจำได้ที่นครพนมไงฮะ ที่มีบ้านพักของโฮชิมินห์ก็อยู่ที่นั่นนะฮะ
ครับ ฮะ อาจารย์
มุกดาหารอุบลราชธานีอะไรต่างๆเนี่ยฮะเลียบแม่น้ำโขงทั้งหลายเนี่ยนะฮะ
ครับ
ก็เป็นสังคมพหุวัฒนธรรม แล้วก็ยังมีการแสดงของขบวนเองกอด้วยนะฮะ
อืม
ก็เป็น
ครับ
นักรบ ที่สมัยก่อนมันมีตำนานนักรบโพกผ้าเหลืองในการต่อสู้
ฮะ
กับโจรอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะ
ครับ
ก็ล้วนแล้วแต่เป็นการแสดงที่น่าตื่นตาตื่นใจคือการแสดงก็น่าตื่นตาตื่นใจอยู่แล้ว แล้วเขาก็มีการแต่งตัวมีการวาดหน้าต่างๆนะฮะ วาดหน้าด้วยสีอะไรต่างๆ ก็ ไม่มีใครจำใครได้ใครเป็นใครนะฮะ ทีนี้การแสดงเขาเริ่มมาตั้งแต่นี้ฮะคุณสุปันนะเริ่มมาตั้งแต่วันที่5กุมภาพันธ์แล้วนะฮะ
ครับผม
ก็จะต่อเนื่องไปจนถึงวันที่12กุมภาพันธ์
โอ้ครับ
มันมีการจัดแสดง4จุดนะฮะเท่าที่ททท.ประชาสัมพันธ์ไว้จุดแรกก็คือศาลเจ้าปู่ย่าหนองบัวนะฮะเริ่มมาตั้งแต่วันที่5แล้วก็จะไปจนถึงวันพรุ่งนี้
อืม ครับ
นะฮะ
ครับ
วันพรุ่งนี้วันที่9นี่ก็วันทั้งวันทั้งกลางคืนคนก็จะมากราบไหว้แล้วก็มีการละเล่นการแสดงอย่างที่ว่าเนี่ยนะครับชุดใหญ่เลย แล้วก็ถัดมาอีกวันหนึ่งวันที่10ก็จะมี การแสดงทั้ง 3-4 ชุดดังกล่าวเนี่ยนะครับแล้วก็ทาง
ครับ
ที่ เซ็นทรัลพลาซ่าอุดรธานีนะฮะโรงแรมแล้วก็มี
อืม
ห้างสรรพสินค้าศูนย์การค้าที่นั่น ก็มีตลอดทั้งวันแล้วเขาทางโรงแรมเขาก็จัด
ครับ
กิจกรรมต่างๆมากมายเลย
ฮะ
นะฮะแล้วถัดมาอีกวันอีก2วันนะ11
ครับ
12มีจัดที่ UD Town UD Town ก็คืออุดรเนี่ย Town ก็คือ
อืม
ชุมชนที่ตั้งขึ้นใหม่แต่เป็นชุมชนธุรกิจนะฮะพื้นที่
ครับ
อยู่ใกล้กับสถานีรถไฟนะฮะ ก็มีร้านรวง
ฮะ
ที่ทันสมัยนะฮะมีการออกแบบ ก็ไป ตอนแรกก็ไปคนก็นึกไม่ถึงว่าโอ้มีธุรกิจแฟรนไชส์มีร้านค้าที่ออกแบบตกแต่งสวยงามทุกสิ่งทุกอย่าง ซื้อข้าวของใช้ของกินเครื่องดื่มผลไม้ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่นั่นมีหมดเลยนะฮะ
ครับ อืม
แล้วก็วันอีกวันที่10ถึง12เนี่ยถนนประจักษ์นี่ก็นำพระนามของกรมหลวงประจักษ์ศิลปาคมเนี่ยมาเป็นชื่อถนน
ฮะ ฮะครับ
เริ่มตั้งแต่ตรงวงเวียนหอนาฬิกาเมื่อก่อนนี้เขาก็จะเรียกว่าสี่แยกคอกวัว
ครับ
ก็เป็นวงเวียนหอนาฬิกาเป็นสี่แยกเนี่ยตลอดแนวถนนประจักษ์ไปจนสิ้นสุดที่ทุ่งศรีเมือง
ฮะ
นะครับซึ่งเป็นทุ่งขนาดใหญ่ในการเมื่อก่อนก็เป็นสนามกีฬาแล้วก็จัดกิจกรรม อะไรต่างๆของจังหวัดนะครับ ที่นี่เขาจะที่ทุ่งศรีเมืองเนี่ยเขาจะมีการแสดงการบินของโดรนนะฮะ800 ลำมีการแปลอักษรแปลภาพต่างๆนะฮะ800
โอ้
ลำนะฮะโดรนเนี่ย ต้องใช้พื้นที่ที่กว้างใหญ่เพื่อความปลอดภัยแล้วก็ความสะดวกในทิศทางที่จะมีปล่อยให้โดรนขึ้นบินจากการบังคับนะฮะ ส่วนถนน ประจักษ์ที่ว่าเนี่ยก็มีการแสดงนาฏศิลป์ของชาวจีน รูปแบบต่างๆมีร้านอาหารมีการขายของที่ระลึก อะไรต่างๆนะครับก็ล้วนแล้วแต่เป็นของดีเมืองอุดรธานี
อืม
สุดยอดของดีว่างั้นนะฮะ
ฮะ
ของกินของใช้มีหมดเลยฉะนั้นผู้ที่ยังไม่ทราบว่าเอ๊ะตรุษจีนเราจะไปไหนกัน
ครับ
ที่อุดรธานีก็น่าสนใจที่ว่าเป็นเมืองเศรษฐกิจคุณสุปันนะ
ฮะ ครับ
เที่ยวบินจากกรุงเทพไปอุดรเนี่ยไปกลับนี้มี13เที่ยวบินต่อวันนะฮะ
ฮะใช่อาจารย์ ฮะครับ
แล้วก็มีเส้นทางบินตรงจากเชียงใหม่ไปอุดรภูเก็ตไปอุดรหาดใหญ่ไปอุดรก็มีนะครับ
ครับ
นั้นการเดินทางที่รวดเร็วก็คือเครื่องบินก็สะดวกมาก นะฮะนอกนั้นก็มีรถไฟรถเร็วรถด่วนอะไรต่างๆนะครับ
ฮะ ครับ
ฉะนั้นเองเนี่ยไปอุดรก็คงทราบดีนะครับว่ามีแหล่งท่องเที่ยว
ฮะ
ที่คนไทยรู้จักกันดีก็มีทะเลบัวแดงนะฮะ มีพื้นที่ตั้งหลายพันไร่นะฮะ
ฮะหนองหานเนี่ยนะ ครับ
แล้วก็มี สถานที่คำชะโนดคุณสุปันเคยไปมายังฮะ
ฮะ คำชะโนดยังฮะอาจารย์ครับผม
คำชะโนด ที่เคยได้ยินนะฮะคำชะโนดที่เมื่อก่อนเขาก็มีการเล่าตำนานกันว่า
อ่า ฮะ
มีผีมาจ้างคนไปฉายหนัง
ฮะ
พอหนังเลิกเสร็จก็ไม่มีใครเลย
ฮะครับผม ฮะครับตอนหลังนี่บอกว่าเป็นตำนานวังพญานาคเข้าไปอีกฮะอาจารย์
นะฮะ ใช่ใช่ก็มีคนไปกราบไหว้แล้วก็
ครับ
ไปเที่ยวนั้นในฐานะเป็นตำนานทางประวัติศาสตร์นะฮะ ถ้าเป็นวัดก็มีวัด บ้านตาดนะฮะ พระอาจารย์มหาบัวมีเจดีย์ท่านก็มรณภาพไปแล้วนะครับ
ครับ ฮะครับ
มีแหล่งท่องเที่ยวมากมายนะฮะ
ฮะ ครับ
ทั้งภูเขาทั้งครับ
ถ้า ครับถ้าจะพูดแล้วนะอาจารย์ภาพจำหรือภาพความรู้สึกของคนไทยถ้าพูดถึงอุดรธานีเนี่ย ก็จะนึกถึงคำชะโนด นะครับแล้วก็พิพิธภัณฑ์บ้านเชียงแล้วก็วัดป่าของบุรพาสายวิปัสสนาต่างๆบุรพาจารย์สายวิปัสสนา นะครับหรือว่าเกจิอาจารย์สายวิปัสสนาของหลวงปู่มั่น นะครับแล้วก็หนองหานแต่ดูเหมือนว่าครั้งนี้เนี่ยททท.จะใช้ตรุษจีนเป็นการเปิดโลกสู่จังหวัดอุดรนะช่วงที่อาจารย์พูดถึงเนี่ยผมก็ ทดสอบเข้า Google ดูอาจารย์ไปดูซิว่ามันจะขึ้นมาเป็นพืชเลยนะอาจารย์ตรุษจีน
เป็นยังไง
อุดร2567โอ้โหเป็นแบบที่อาจารย์ว่าเลยมันมีมาเป็นสัปดาห์แล้วมันมีพิธีกรรมอะไรที่ยิ่งใหญ่มากอาจารย์ผมคิดว่า เอาล่ะททท.
คือใช่
ก็คงจะ โปรโมทกัน
คือใคร
คราวนี้
ไปจังหวัดอุดรธานีในช่วงเทศกาลตรุษจีนเนี่ยมันจะมีป้าย ทุกถนนทุกสายเนี่ยเขาก็จะขึ้นป้ายต้อนรับแล้วก็เป็นภาษาจีนเป็นธงริ้วตางๆนะฮะเป็นบรรยากาศตรุษจีนนะฮะ
อ่า ครั่บ
ที่จริงขบวนแห่อะไรต่างๆตามประเพณีจีน
ครับ อืม
มันไม่ใช่มาเริ่มที่ตรุษจีนนะครับ เท่าที่
ครับ
ข้อมูลในประวัติเนี่ยเขามีการจัดงานทุ่งศรีเมืองซึ่งเป็นงานประจำปีประจำจังหวัดอุดรธานี
อ่า อ่า อ่าใช่ใช่อาจารย์
ที่ว่ามีหน่วยงานราชการมาออกร้านรวงมีงานกาชาดมีการแสดงศิลปะวัฒนธรรมดนตรีมีการประกวดนางงามแข่งขันชกมวยมีลิเกหมอลำ
ครับ อ่า ครับ อ่า
ที่นั่นก็มีโรงงิ้วมีศาลเจ้าปู่ย่า
อ่าครับ อ่า
มีกิจกรรมอะไรต่างๆผสมผสานไปหมดเลย
ครับ
แล้วก็มีการแห่ที่เรียกว่าแห่กันทั้งวันนะครับก็คือมีคณะถือธง
ฮะ
เป็นริ้วขบวนแล้วก็มีมังกรมีสิงโตมีคณะเองกอมีขบวนล่อโก มีขบวนนาฏศิลป์
อืม
นางฟ้า
ครับ
อะไรต่างๆอันนี้เขามีมาตั้งแต่เริ่มต้นมาซึ่งมาถึงตอนนี้ก็คงน่าจะไม่ต่ำกว่า50
ฮะ
ปีแล้วนะครับคุณสุปันนะ
ครับแต่รู้สึกว่าโอ้ปีนี้ประชาสัมพันธ์ยิ่งใหญ่มากนะอาจารย์ก็คงจะอย่างที่เรียนไปตั้งแต่ต้นแหละครับคงจะอาศัยตรุษจีนปี67เนี่ยเป็น เรียกว่าเปิดโลกสู่จังหวัดอุดรธานีก็ถือว่าตอนนี้รัฐบาลก็พยายามจะบูมเรื่องศิลปวัฒนธรรมให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์แต่ดูเหมือนว่าพูดเรื่องนี้เราก็ยังรู้สึกว่าตั้งคำถามกันอยู่ว่าเอ๊ะมันใช่ไหมมันหลงทิศหลงทางกันอยู่หรือเปล่าเนี่ยน่าเป็นประเด็นที่น่าสนใจมากอาจารย์
ฉะนั้นเองซอฟต์พาวเวอร์นั้นมันจริงๆเรามีอยู่ในตัวอยู่แล้วนะฮะแทบไม่ต้องไปทำอะไรมากมายหรอกแต่ว่าเรารักษาให้มันดีให้มันมีคุณภาพให้มันมีมาตรฐาน
อืม
แล้วก็ทำให้เขารู้
ครับ
ว่าซอฟต์พาวเวอร์ที่เป็นอยู่เนี่ยมันมีดีอยู่ในตัวอยู่แล้วเราอย่าไปขยายอะไรเพิ่มเลยแล้วมันจะกลายเป็น
ฮะ ครับ
มันดาบสองคมเหมือนกันนะฮะ ต้องดูให้ดี
ฮะได้อาจารย์ ครับผมครับอาจารย์ครับวันนี้ขอบพระคุณมากครับที่มาช่วยเปิดโลกแฟนๆรายการนะครับเสียงสะท้อนสื่อของเรานะครับต้องถือว่าอาจารย์นำข้อมูลใหม่นะครับมาเปิดโลกความรับรู้ นอกจากจะรู้กันที่เรื่องของคำชะโนดนะครับเรื่องพิพิธภัณฑ์บ้านเชียง นะครับแล้วก็วัดป่าสายครูบาอาจารย์วิปัสสนาสายพระอาจารย์แล้วก็หนองหานวันนี้อาจารย์ว่าด้วยเรื่องของตรุษจีนอุดรศิลปวัฒนธรรมที่น่าสนใจมากวันนี้ขอบพระคุณมากครับอาจารย์ครับ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ครับท่านอาจารย์ทวีศักดิ์อุ่นจิตกับนักวิชาการอิสระน่าสนใจมากผมก็เพิ่งทราบว่าโอ้อุดรมีประเพณีวัฒนธรรมตรุษจีนที่ยิ่งใหญ่แล้วก็มีมาอย่างช้านาน50 กว่าปีแล้วเอาละครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งช่วงหน้าคุยกับศักดิ์พุทธิพักษ์ครับว่าด้วยเรื่องของสายตรงจากสภา
เสียงสะท้อนสื่อ Media Focus